ทีเด็ดตาเเดง วิเคราะห์ฟุตบอลวันที่ 1 กันยายนนะครับใครเข้ามาก็ฝากแชร์ฝากไลค์ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ทีเด็ดตุงเดียวมี หากใครสนใจก็ดูใน playlist ในช่องก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ เหมือนจัดขัดส่วนนะไม่ชอบคู่ไหนก็ไม่ต้องตามนะครับสนใจสนุกตื่นเต้น แอดไลน์ขวามือ @889is นะครับสำหรับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ สนใจสนุกตื่นเต้นก็แอดไลน์ไปมันกันเยอะๆนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับใครมีทีมเนี่ยเด็ดๆก็คอมเมนต์มานะสวัสดีทุกท่าน ฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์กันด้วยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับผมนะครับคาซัคสถานเจอกับยูเครน คู่นี้คาซัคสถานไม่น่าจะสู้ยูเครนได้นะครับราคาถ้าเป็น 1 ออกไปทางยิง1ได้ครึ่งเนี่ยผมว่าน่าสนใจที่ยูเครนมากกว่า บางคนบอกยูเครนช่วงหลังฟอร์มไม่ดีแต่ว่ายูโรมันก็แบบนั้นแหละนะเพราะว่ามันก็ต้องเจอทีมที่แข็งด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนเกมนี้คือเจอแค่คาซัคสถานผมว่าไม่น่ามีปัญหา หากยิง1ได้ครึ่งผมว่าลุ้นได้โอเคเจอกันล่าสุดเสมอ 1-1 แต่เกมนี้ คือถ้าว่าเกิดยูเครนมันพอๆกับคาซัคสถานจริงเนี่ย ราคาไม่ต่อลูกหนึ่งนอกบ้านหรอกนะครับคู่นี้ผมยูเครน แล้วก็ต่อมากันที่ฝรั่งเศสเจอกับบอสเนียสวัสดีทุกท่านครับผมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะ คือฝรั่งเศสเจอกับบอสเนียวันนี้ ตามเหตุผลนะครับฝรั่งเศสเนี่ย ผมว่าถ้าจะเอาจริงเอาจังเนี่ยผมว่ายิงบอสเนียเละได้ แล้วบอสเนียเนี่ยคือฟอร์มไม่ไหวเลยนะครับยูโรก็ไม่ได้ไปนะฮะ คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาตรฐานอยู่บอสเนียเนี่ยมัน drop ลงไปเยอะ แล้วเกมนี้คือขอแค่ลูกเดียวเองขอแค่2ลูกเองไม่เป็นปัญหาหรอก บางคนบอกเจอกันล่าสุดก็ชนะแค่ 0-1แต่วันนั้นคือมันเล่นบ้านเขาไง แล้วรอบนี้ก็คือ บอลโลกนะครับโซนยุโรปผมว่า น่าจะมีโอกาสนะถ้าถามมุมผมอะเพราะว่า นักเตะหลายๆคนในทีมฝรั่งเศสเนี่ยชุดจริงชุดสำรองนี่คือคุณภาพสูงทั้งนั้น ผมว่าฝรั่งเศสนะครับประมาณ 3-0 เนี่ยเกมนี้ แล้วก็ต่อมากันที่โปรตุเกสเจอ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคนดูนะครับโปรตุเกสเจอไอร์แลนด์นะครับคือแน่นอนครับโรนัลโดนะครับ โรนัลโดย้ายไปแมนยูยังไงยังไงเกมนี้ก็ต้องยิง หากได้ลง และไอร์แลนด์เนี่ยคือมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ยูโรก็ไม่ได้ไป แล้วก็ฟอร์มนอกบ้านก็จริงๆก็ดูโอเคนะในภาพรวมแต่ว่า ถ้าดูกันดีๆเนี่ยเจออังกฤษก็แพ้ 3-0 ถูกไหมโปรตุเกสกับอังกฤษเนี่ยจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเรื่องขุมกำลังอะ เจอฝรั่งเศสก็ 2-0 เกมนี้ผมว่า ลุ้นได้นะ ไม่เหมือนต้องสวนแล้วใช่ไหมคนดู <laughs> โปรตุเกส 3-0 นะผมโรนัลโดผมทายเลยเต็งหนึ่งในการยิง ส่วนอีกลูก2ลูกก็ไปลุ้นกันเอา เกรงจะเป็นดาวรุ่งกับตัวสำรองลงใช่ไหมมันเป็นบอลโลกโซนยุโรปไงผมว่ามันสำคัญ ยังไงก็จริงจังอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น เดนมาร์กเจอสกอตแลนด์นะครับโดยเดนมาร์กต่อลูกหนึ่งเข้าใจได้นะ แต่เดนมาร์กเนี่ยอีริกเซนจอมทัพไม่อยู่นะไม่น่าจะได้เล่นเจอกับสกอตแลนด์จริงๆสกอตแลนด์เนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบ ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหม แต่ว่านักเตะดีๆในสกอตแลนด์เนี่ยมันก็มีนะครับ ช่วงยูโรอาจจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่ว่าในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะมันก็ไม่ได้แย่ไง แล้วก็เกมนี้ก็ไม่ได้เจอทีมที่แบบมาตรฐานนักเตะดีเดย์กว่าเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างเดนมาร์กแล้วลองลูกหนึ่งด้วย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าเกมนี้ผมเชื่อในมุมผมนะครับว่า เดนมาร์กมีโอกาสชนะแต่ว่ายาก แล้วผมคิดว่าลอง1ลูกอะสกอตแลนด์น่าลุ้นเชียร์มากกว่า สกอตแลนด์ลองลูกหนึ่งครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็มากกว่านั้นเลยก็ดีเพราะว่าแพ้หนึ่งก็จะได้ครึ่งหนึ่ง โอเคต่อมากันที่ รัสเซียเจอโครเอเชีย คือรัสเซียเนี่ยมาตรฐานถ้าเทียบกับโครเอเชียเนี่ยรัสเซียเป็นรองค่อนข้างมาก ผมว่าโครเอเชียมีโอกาสจะชนะแล้ว แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะชนะขาดหรือไม่ขาดเพราะว่าโครเอเชียเนี่ย เกมรุกไม่ค่อยดีครับอันนี้จากที่ผมได้ดูบอลยูโรนะ แต่ว่าคุณภาพนักเตะโอเคเก่งอยู่หลายๆคนเนี่ยถ้าเทียบกับรัสเซีย คู่นี้ผมว่าถ้าถามผมถ้าลุ้นใครราคาเสมอใช่ไหม ผมลุ้นโครเอเชียนะครับถ้าเป็นปอปอก็ลุ้นโครเอเชียชนะ คิดว่าไม่น่าแพ้ แล้วก็สุดท้ายครับตุรกีเจอกับมอนโตเนโกรตุรกีเนี่ยตัวเก่งเยอะนะ บอลยูโรเนี่ยผมว่าก็เล่นใช้ได้นะครับแต่ว่าด้วยการที่เจอเวลอิตาลีเซอร์วิสมันก็ไม่ใช่ทีมอ่อนเนี่ย แล้ววันนี้คือมาเจอกับมอนโตเนโกรซึ่งมอนโตเนโกรเนี่ยเป็นรอง3ทีมที่เจอเยอะมาก แล้วก็ฟอร์มนอกบ้านนะครับจริงๆก็ ไม่ได้แย่ถูกไหมก็น่าลุ้นเชียร์มากๆอ่ะ แต่เจออังกฤษโดนไป 7-0 แน่ นะครับเจอเช็คโดนไป 3-0 จริงๆเช็คกับตุรกีเนี่ยก็สูสีกัน โปแลนด์ก็โดนไป 4-2 นะครับผมว่าเกมเนี้ย ถ้าถามมุมผมนะครับตุรกีลุ้นได้ ยิง1ได้ครึ่งกับลูกหนึ่งอ่ะประมาณเนี้ย โอเคนะครับก็จบแล้ว ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติม สโลวีเนียกับสโลวาเกียผมก็ลองสโลวาเกียนะ โอเคนะครับจบแล้วก่อนจากกันไปก็ฝากกันด้วยนะเพื่อนๆสนใจสนุกตื่นเต้นแอดไลน์ขวามือ @889is นะครับก็ไปมันกันเยอะๆสำหรับเว็บไซต์น่าเชื่อถือ มีเด็ดๆทีมไหนกันบ้างคอมเมนต์มาติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมแฟนเพจ แล้วก็ฝากทีเด็ดตุงเดียวใน playlist ในช่องด้วยนะครับก็ไปกดติดตาม กันได้ถ้าใครแบบชอบ การวิเคราะห์ฟุตบอลนะ ก็ขอให้ท่านโชคดีเฮงๆครับผมนะครับสวัสดีครับ